เฮ้ยแต่เรื่องกิฟบัตรในตู้กูไม่ยอมจริงนะถ้ามันไม่โดนโทษ
ไม่มึงฟังกูดิไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าเรื่องอันไหนที่มึงไม่มึงก็คุยหน้าสภาไอ้เหี้ย
คนมาคุยหน้าสภากูก็จะคุยเหมือนกันนะ
ได้ยินทุกคนแหละ
นั่นแหละ
เอมี่ด้วย
รับแทนสตอรี่
<coughs>
แต่มองมานี่ลุงกูหล่ออยู่คนเดียวเลยวะไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะ
แต่เรื่องของการกิฟบัตรนี่มันก็ทำนะแค่ยอมรับผิดแต่มันผิดที่สภาไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่กูติดเรื่องนี้แหละที่บอกว่าสภาทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ไม่ก็เราไม่โอเคก็เดี๋ยวค่อยคุยตรงนี้
ใครบอกว่าสภา
ใครเป็นคนพูด
วะ
เออเนี่ยไม่
ไอ้เคไปถามไง
เอ้ยรอคุยเลยรอคุยแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องนัวแล้วเพื่อนรอคุยรอคุยรอคุย
ขอพูดเองได้ไหม
เออมึงพูดเลยเพื่อน
รับเต็ม
น่าจะมากันแค่นี้มั้ง
คุยเลยงอกคุยเลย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 เพื่อน
คุยเลยไหมครับ
บอกว่าอะไรเหี้ย
แก๊งพร้อมยังคะพร้อมคุยยัง
ผมพร้อมแล้ว
ครับว่าไงเอ่ย
อันนี้ใครอ่ะ
มึง
ที่เป็นเอ็กคอร์ด
มึงอย่านัวนะอย่านัวนะมึงเงียบไปนะไอ้เหี้ยไอ้งอกพูดคนเดียว
แต่ขอยอมครับเพราะ หลายๆอย่างมูลค่าด้วยมันเยอะมากตอนนี้
โอเคครับ LK ยอมไหมคะหมายถึงว่าให้เขายอมไหม
ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนจะคุยกับสภาเรื่องอันนี้อยู่เรื่องบัตรประกันนะครับ
ค่ะ
กรูขอพูดเลยได้ไหมบายบางแก้วใส่เม็ดเลย
อ๋อเนี่ยแหละค่ะแครอทจบแล้วจะแจ้งทีเดียว
ครับแจ้ง
คือที่เป็นเอกคะ เมื่อวานมีการ เข้าไปกรีบบัตรกันที่ตู้ปลาค่ะ2 คน2 เคส
ครับอันเนี้ยคือ ที่ผมคุยกับพี่บ๊อบเลยคือ หัวแบบโดนอุ้มหมดเลยครับแล้วเหลือแต่ คนอื่นมัน ไม่รู้เรื่องครับแล้ว
ไม่น่าใช่2 เคสเลยครับ เยอะมากครับเมื่อวานน้องเห็นอยู่
แต่เอาจริงๆอ่ะไม่ได้ติดใจเล็กนะ
เดี๋ยวไอ้เรื่องกี่ใบอ่ะผมว่าเดี๋ยวให้นายกเขาจัดการเพราะว่ามันมี เขาน่าจะเช็คได้อะครับเข้าใจไหม
พอดีว่าเมื่อวานมีเช็คไปเบื้องต้นแล้วค่ะ
ครับแล้วผมขอถามนะครับเมื่อวานผมมาถามแค่บอกไม่มีสภาอยู่แต่ตรงนั้นมีสภาอยู่ครับ
วันนี้ว่า แค่ไม่ได้ให้น้องไปเฝ้าในตู้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็เพิ่งมารู้จากน้องว่าโอเคน้องไปอยู่ตรงนั้น เพิ่งมารู้ตอนหลังที่คุยกับ
เป็นใครเป็นใครกับใครล่ะครับผมอยากรู้อะ
เจไฮค่ะ
ใช่ใช่
อยากรู้ว่าสภาคนไหนเหรอคะ
ใช่ครับผมอยากรู้ว่าทำไมถึง ไม่บอกเขาเลยหรือไม่เตือนเขาเลย
โอเคใครอยู่ อยู่ไหมเมื่อคืนมีใครอยู่ อ๋อคนที่อยู่ไม่อยู่
ใครอะครับชื่ออะไร
คนที่เมื่อคืนไม่อยู่
อยากรู้อ่ะ
เพราะว่าการที่ปล่อยให้ทำอะไรอย่างนั้นคือมันเหมือน เบรกพวกผมเลยไงถ้าเอาตรงๆอ่ะเขาเข้าใจความหมายไหมครับ
แล้วบางที Triple X เขาอาจจะไม่รู้จริง ๆ ก็ได้ครับ แต่ว่าเราก็ไม่มีใครเตือนอะ
แต่พอน้องผมไปบอกอ่ะก็บอกว่าเอ้ยสภาทำอะไรไม่ได้อันนี้มันยังไงอ่ะ ทั้งที่มันก็กฎมันก็เขียนอยู่แล้วอ่ะสภาควรรู้หรือเปล่าข้อเนี้ย
ต้องพูดกับคนที่เขาอยู่เว้ยตรงนี้เขาอาจจะไม่อยู่ก็ได้ คนไหนเนี่ย
เป็นหนูกับเพื่อนหนูเองค่ะ หนูชื่อซาร่าค่ะ เพื่อนหนูชื่อมัชเช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เตือนล่ะครับ
หนูไม่มั่นใจค่ะ หนูก็เลย ไม่ได้เตือนค่ะ หนูขอโทษค่ะ
กฎมันก็มีเขียนอยู่นี่
ใช่แล้วทำไมไม่ดูกฎแล้วมั่นใจไปบอกกับน้อง
ช่างมันเขาบอกแล้ว
ใจเย็น
ไม่มั่นใจช่างมัน
ใจเย็นให้เขาพูดก่อน
หนูก็รีบบอกกับ สภาคนอื่นนะคะพอหนูเช็คอีกทีอะค่ะ หนูก็รีบบอกแล้วก็รีบให้เขาตรวจสอบหนูไม่ได้นิ่งนอนใจ คือหนูไม่พอหนูรู้หนูก็รีบไปดูกฎรีบตรวจสอบแล้วหนูก็รีบแจ้งให้เขาเช็คค่ะ
แต่ ถ้าปกติแล้วเขาก็ไม่เก็บบัตรประกันกันในตู้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าหรือว่านอกตู้อะ
ค่ะหนูขอโทษด้วยค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่แบบไม่บอก สภาคนอื่นอะผมอยากรู้ว่าคือ
หนูก็บอก
มันผ่านมาพักนึงแล้วนะผมถึงมาถามสภาที่สภาเนี่ย แล้วแคร์ก็บอกแคร์ไม่รู้เรื่อง แคร์บอกว่าไม่มีใครอยู่ที่ตู้ด้วย ผมก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมถึงไม่มีใครพูด ไม่มีจริงเหรอผมก็ถามน้องผม น้องผมบอกว่ามีสภาอยู่ น้องผมที่เช็คตู้ไงผมอยากรู้ไงว่าทำไมถึง คนนึงบอกว่าไม่อยู่ แต่ว่าน้องผมบอกว่าอยู่ แล้วก็อยู่แล้วทำไมถึงไม่มาแจ้งคนอื่น ไม่ดำเนินการอะไร ผมเลยงงนะ
คือหนูไปตู้นั้นใช่ไหมหนูไปแค่หนูอ่ะจะเอาอาหารไปให้ถ้าใครไม่มีอาหารเพราะว่าเชฟอะเขาไม่ค่อยมาซื้ออาหารใช่ไหมแล้วทีนี้ เพื่อนแล้วทีนี้พี่แคร์เขาก็มา recheck เรื่องบัตรประกันเพื่อนหนูอ่ะที่เป็นมาเชียร์เขาก็พูดว่าแบบใช่ใช่มีคนกิฟบัตรอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ก็เลย recheck กันอีกทีนึง
เรื่อง ไออาหารนี่เอาให้ใครครับ
หมายถึงว่าหนูไปขายอาหารนะคะหมายถึงเขาจะตายอะเขาจะ
สภาเป็นเชฟเหรอครับ
ก็คือเชฟเขาไม่มีอะค่ะแล้วเขาเรียก ไปที่ตู้ปลาแล้วหนูก็เลย
แล้วทำแบบนี้กับทุกแก๊งหรือเปล่าครับ
ก็ทำถูกแก๊งนะคะ
ถ้าทำกับทุกแก๊งก็โอเคครับ
โอเค
เพราะว่า
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้แล้ว แก๊งอื่นมาเห็นแล้วเขาไม่ได้รับแบบนี้มัน จะดูไม่ดีนะ
เมื่อวานหนูก็ขายของเคสสกอตแล้วก็ของ เคสที่เป็น
ใช่ว่า ผมบอกว่าถ้าทำแบบนี้ทุกแก๊งก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ส่วนเรื่องบัตรอะครับ จริง ๆ มันควรถ้ารู้แล้วมันควรเรียกคุยเลยครับณในตู้ตอนนั้นอะผมว่ามันมีเวลาเหลืออยู่นะ
ณตอนที่น้องรู้น่าจะเป็นตอนที่ออกไปแล้วมั้งคะ
ไม่น่าใช่ไอเคฟอยู่ไอเคฟแจ้งตั้งแต่ตอนเห็นเลยไม่ใช่หรอ
เจตม
ไม่แต่ที่เซฮายมาแจ้งแคร์ค่ะ
ผ่านมาพักหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
จากนั้น มาพักหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ณเวลานั้นเลยอะครับ
แต่ตอน
ไอเคฟมันน่าจะไปบอก
นั้น
ตอนนั้น
ใช่น้อง
ตอนนั้น
สภา
น้องไม่รู้ค่ะ ตอนนั้น
สภาเขาก็พูดบอกว่าบอกในวออยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเมื่อกี้ก็พูดออกมาแล้วนี่บอกว่าบอกในวอ
ที่บอกคือตอนที่แครีเช็คกับน้องค่ะ ว่าใครอยู่ไหมมีใครเห็น
ไม่น้องก็บอก
ประเด็นไม่ไอ้
บอกตอนนั้นเลยนะ
ติ๊กเงี้ยมัน คือประเด็นที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าณตอนนั้นนะถ้าน้องผมได้ไปพูดจริงอ่ะคือมันควรจะมีการแบบ พูดถึงเรื่องนี้หรือถามเรื่องนี้ในวอลทันทีเลยครับ ไม่ใช่ตอบคำถามกลายเป็นแบบว่าสภาไม่สามารถทำอะไรได้เข้าใจไหมครับ
คือต้องมีการปรึกษากันในวอลอ่ะสภาไม่มีการสื่อสารกันหรอกครับหรือยังไง
คือ
ณ real time ตอนนั้นอะ
คือตอนนั้นน่ะ ตัวสภาเองที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจใช่ไหมคือในเมื่อไม่มั่นใจมันควรจะปรึกษากันนะเวลานั้นเลยหรือเปล่าไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแค่ขอซักน้องก่อน เมื่อคืนตรงข้างหน้า แก๊ง LK ได้มาถามไหม
สำหรับถามหนูไม่ได้ถามค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวรอเจ้าตัวมาแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้ใหม่เพราะผมเหมือนจะได้ยินมาว่า
คือถามมีคนใช่ไหม
ไม่
พอดีว่าอีกคนนึงตอนเนี้ยค่ะ ไม่อยู่ น้องลาหลายวัน แค่ก็เลยยังถามให้ไม่ได้
โอเคครับ
มีแค่เรื่องนี้ใช่ไหมที่เราจะถามสภา
มีเรื่องที่ คนนอก เหินเอาบัตรประกันไปให้ในตู้ด้วยครับ
ในคุกในคุกในคุก
ในคุกเออพูดผิด
ไม่คุก
ใช่
เป็นแก๊งอื่นนะครับ เป็นแก๊งอื่นอ่ะ อันนี้สภาควบคุมเงี้ยครับ เป็นแก๊งอื่นอ่ะ
รู้ด้วยว่าแก๊งไหนด้วย
ใช่ผมรู้ด้วยว่าแก๊งไหน
อันนี้ถ้ามีหลักฐานก็แจ้งมาได้เลยค่ะ เพราะว่าพูดตามตรงในคุกสภาไม่ได้ไปเฝ้าอยู่แล้ว
เข้าใจครับว่าสภาไม่ได้ไปเฝ้าแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดทำแบบมันทำได้เหรอครับทำอะไรแบบเนี้ย
มันก็จะเข้าข่ายช่วยเหลือเนอะถูกไหมคะ
มันเข้าข่ายท่อลำเลียงครับ
ใช่นั่นแหละ ก็ถ้ามีหลักฐานอะไรก็แจ้งมาได้เลยค่ะ
คือสภาจะมีบทลงโทษกับแก๊งนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บทลงโทษจะเป็นอะไรอะครับสมมุตินะครับ ถ้ามีการทำกันจริงๆอะ
อันนี้คือเป็นแก๊งเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นแก๊งครับเป็นแก๊ง ผมยังไม่บอกนะว่าแก๊งไหนแต่อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะสภามีบทลงโทษอะไร
ถ้าเป็นแก๊งแล้วเอาไปให้โดยที่ไม่ใช่การซื้อขาย อันนี้ก็จะโดนเรื่องพันธมิตรค่ะ
55เชี่ย
limited
มันซื้อขายกันได้เหรอครับแบบเหินเข้าไปในคุกเพื่อที่จะเอา
ในขณะมี story
ขณะมี story
ใครก็บอกว่าซื้อขายกันทั้งนั้นแหละแต่เนี้ยมันคือมันซื้อขายในบริเวณคุกไงมันเจตนาเกินไปหรือเปล่า
คือถ้าซื้อหน้าตู้อย่างเงี้ยมันยัง
เอางี้
อันนี้ไม่ได้ว่าครับแค่อยากถาม
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บมีบทลงโทษอะไรบ้าง
ว่า
ผมขอแค่นี้เลย
ถ้าคนที่กิฟให้เป็นแก๊ง แล้วไม่ได้เป็นการซื้อขายอะค่ะ คือให้เฉยๆอะคือมันคือการช่วยเหลือ มันก็จะเป็นพันธมิตรเนาะถูกไหมคะ
ครับ มัน
ก็จะโดนลงโทษตามกฎพันธมิตรเลย
คืออะไรบ้างอะครับแจ้งให้ผมฟังได้ไหม
พันธมิตรใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบ็คลิสต์14 วันแล้วก็ปรับ 5M ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรก็ได้ครับ เดี๋ยวพวกผมจัดการเอง ส่วนเรื่องที่นี้ก็ตามนี้เลยครับสภา ส่วนเรื่องบัตรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ตอนน้องผมมากับสภาคนมาโอเคไหมครับ
เรื่องบัตรประกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอน้องอีกคนมาแล้วก็เดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
ยังไงแคร์เรียกทิปปนิกกับ LK มาคุยอีกทีแล้วกันค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เรื่องนี้ มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ ประกาศเลยก็ได้ครับ
โอเค ระหว่างตอนนี้ไม่ได้มีอะไรติดใจกันเนาะ
ไม่ครับไม่
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวสภาประกาศจบให้ค่ะ ก็ขอโทษขอโพยกันให้เรียบร้อยนะคะ
คุยมาเรียบร้อยแล้วครับคุยมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวสภาประกาศให้ค่ะ ขอบคุณทั้งสองแก๊งนะคะ
โอเคครับมากครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้คุย 5M กับ 100M ไอ้คุย
เอ้ยเดี๋ยวเราจัดการเองดีกว่าไอ้เหี้ยถ้าแบ็คลิสแค่14 วันกับ 5M อ่ะ
ใช่มันน้อยไป
มันแบ็คดิสน้อยไปจริงๆเลย